สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาให้คำแนะนำกันอีกครั้งนะครับทำมิกุ9ดาว max มีเพื่อนๆเนี่ยถามหน้าไมค์หลังไมค์มาค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้เพจผมใช้ได้แล้วนะ กู้คืนเรียบร้อยนะครับ มิกุ9ดาว max จะทำได้ไหมจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆถามเข้ามาค่อนข้างหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับผมแนะนำแบบนี้นะคนที่ใช่เสียเท่าไหร่ก็ยอม ถ้าเกิดใจเรารักจริงนะครับอันนี้ก็จัดเลยนะไปถึง9ดาว max จะยัดกงยัดกบเนี่ยจัดได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดทำเป็น9ดาว max เนี่ยก็ไปถึง P100แน่นอนเพราะว่าแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งนะถ้าเอาแบบแนะนำแบบจริงจังจริงๆเนี่ยเราต้องดูตัวเองก่อนนะบางทีเนี่ยจะไปจีบดอกฟ้าเนี่ยทุนไม่พอก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะก็ดูก่อนครับคือถ้าวัตถุดิบเรามันมีไม่พอนะก็เอาแบบต่ำๆหน่อย <laughs> นิดๆหน่อยเอาแบบพอใช้พอใช้นะเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบค่อนข้างจะเยอะมากนะครับคือบางคนเนี่ยถ้ารักน้องจริงๆนะครับจะใช้กบ9ดาวก็จัดได้เลยตีบวกไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบ safe safe หน่อยเนี่ยเล่นแค่ hyper max P100ก็ได้หรือถ้าเกิดจำเป็นต้องการที่จะใช้ตั๋วความสามารถ9ดาวนะครับก็ทำเป็น9ดาวเวล110อันนี้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะว่าต้องทำจาก Ultra Max เท่านั้นนะครับแล้วก็สลับเป็น hyper ส่วนถ้าเกิดสมมติเรางกจริงๆนะก็อาจจะสลับร่างเป็น hyper max แล้วสลับคืนมาแล้วก็สลับเป็น9ดาวอีกทีอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำเบื้องต้นว่าเอาแบบจับง่ายๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่อยๆเล่นกันไปยาวๆเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมีเวลาค่อนข้างจะเยอะจะได้แบบไม่เปลืองนะเดี๋ยวมาแนะนำนะเอาแบบเปลืองครับกับแบบไม่เปลืองนะว่าเราแบบพร้อมแบบไหนนะก็เอาแบบนั้นดีกว่านะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับบนเว็บนะสินค้ามากมายสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะทุกๆงานเติมครับก็จะได้รับโบนัสพิเศษนะนะครับก็ไปแจ้งที่เพจนะครับขอแจ้งรับโบนัสพิเศษที่เพจ NB Nobu ตามรูปนี้ได้เลยนะครับอันนี้ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับส่วนที่เพจ NB Nobu นะครับมีรับซื้อขาย ID เกม Ranger ID สะอาดคัดกรองอย่างดีนะใครอยากได้เป็นสาย ID นะจะซื้อจะขายเนี่ยไปที่เพจนี้ได้เลยครับที่เพจมีบริการรับกลางซื้อขาย ID อันนี้ต้องไปตามลิงก์นะจะได้ไปถูกเจ้านะครับส่วนบริการการฟาร์มอื่นๆใครขี้เกียจเล่นนะอยากฟาร์ม P100ทำนู่นทำนี่ทำนั่นครับใครสนใจรีบไปดูได้เลยนะบริการจาก บนเพจนี่มีเยอะแยะเลยนะครับส่วนที่เว็บนะก็สินค้าต่างๆมากมายใครอยากรู้อะไรต่างๆนะครับก็ไปดูกันได้ครับที่เว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับแล้วเพจ NB Nobu เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะสนใจก็รีบไปดูได้เลยนะครับ เอาแบบ safe safe นะของผมเนี่ย9ดาวบวก1ไปแล้วนะครับชุดแรกเนี่ยยัดกบเพราะว่าเราทำให้ดูไปแล้วนะครับว่า ID 2เนี่ยมันเกลือแบบนานมากครับผมมีกบ ultra เพียบเลยนะครับก็ปั้นมารีวิวก่อนอันนี้ก็คือปั้นมาแล้ว1ชุดนะแล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยนะครับ นี่กบ ultra ยังเหลืออยู่อีกเป็นร้อยเลยนะ ส่วนกบ hyper ID นี้65 Ranger ก็ยังอยากได้นะครับคือยัดไปละ1ชุดนะอีก1ชุดนี้ผมปั้นขึ้นมานะก็เสียวัตถุดิบแบบนี้ผมก็จะเปลืองเล็กน้อยไม่ได้เปลืองมากสักเท่าไหร่ถ้าเอาแบบไม่เปลืองนะครับน้องๆควรจะอย่างแรกเลยนะครับ เอาแบบ safe สุดๆนะก็คือเล่นกระดานหมุนนะครับกระดานหมุนเอาให้ได้ร่าง ultra มันจะ safe สุดเพราะว่าถ้าเกิดใช้ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ร่าง8ดาวธรรมดาเนี่ยมันก็ยังต้องเสียวัตถุดิบค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเป็นมือใหม่แบบเดือน2เดือนเฮ้ยผมว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะของผมเนี่ย ID ขโมยแฟนเนี่ยอันเนี้ยก็ได้อยู่เพราะว่า3เดือนแล้วแล้วก็ทำทีม P100 ครับอันนี้ต้องเน้นก่อนนะทีม P100 ครับไปทำนะครับ24 36 48 60นะครับแล้วก็433เอาให้มีทีม P100 ก่อนนะครับซึ่งเราจะไปฟังเนี่ยอย่างเงี้ย นี่อย่างนี้ถือว่าค่อนข้างจะ safe ที่สุดนะครับเพราะว่าได้เป็นร่าง ultra ปุ๊บเนี่ยจับตีบวกเลยนะครับไม่ต้องขึ้นร่างอะไรมากมาย ส่วน P100 เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บกัน มันมีวิธีการนะถ้าเอาแบบ safe สุดๆเนี่ยเราเล่นนะครับในส่วนของโหมดต่างๆที่เกมเขาแจกเป็นร่าง ultra เลยนะครับหรือไม่ก็กระดานเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ได้สลับนะครับ อย่างนี้นะเอาแบบ safe สุดนะครับด้วยความที่ว่าเวลายังเหลือค่อนข้างเยอะนะในเดือนนี้นะครับเอาวันนี้วันที่9นะครับมันเรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วผมหายไปร่างหนึ่งนะครับ ไหวพริบไฟโอเคตกใจนะตรงนี้เน้นย้ำนะครับว่าเราใส่ Ranger นะครับสมมุติจะตีบวกนะแล้วเราพลาดใส่ Ranger อยู่ในโหมดไหนเพราะว่าอย่างสมมติเราไปเล่นเขาวงกตเงี้ยเราไปกด auto ใช่ไหมบางทีไอ Ranger ตัวที่เราต้องการไปตีบวกอาจจะเป็นตัวจุติไป Ranger ตัวทั่วไปเนี่ยถ้ามันไปหลงอยู่ในโหมดต่างๆเราจะหาไม่เจอนะฉะนั้นเนี่ยจะตีบวกครับดูก่อนครับว่า Ranger มันไปหลงอยู่ที่ไหนอันนี้ก็คือวิธีที่ safe ที่สุดอย่างเงี้ยผมก็ได้มา9ตัวนะครับส่วนถ้ามีวัตถุดิบนะครับก็ไปเล่น stage พิเศษอันนี้ผมฟาร์มนะคือเล่นบางวันมีพลาดบ้างไม่พลาดบ้างแต่ drop เยอะบอกเลยนะครับว่า drop กระจุยอยู่เหมือนกันนะแต่บอกแล้วนะครับว่าควรจะต้องมีทีม P100 อย่างนี้นะได้มานะครับก็อัปเกรดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมติเป็นผู้เล่นใหม่หรือแม้กระทั่งว่าเป็นผู้เล่นเก่าแต่ไม่ค่อยได้ฟาร์มเนี่ยอัญมณีตรงนี้เนี่ยผมต้องผลิตนะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับผมเองก็ต้องผลิตนะครับ นี่ผลิตอยู่เลยครับคือมันจะเปลืองตรงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเล่นมานานสักนิดนึงเนี่ยมันก็ พอจะมีนะครับในส่วนของเพชรกิว ซึ่งทำคลิปไปนะครับผมเพิ่งจะ เดี๋ยวก่อน อันนี้นะก็ขึ้นเป็น Ultra นะครับเนี่ยใช้วัตถุดิบนะครับคือหลักๆที่มันจะเสียเยอะเนี่ยก็คือ rune 5ดาวนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าใจรักน้องนะครับ ก็ต้องผลิตสู้นะ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นไปทีละตัวนะครับ นี่ครับไม่พอก็ผลิตวัตถุดิบนะไอ้ส่วน rune 1ดาวเนี่ยอันนี้ผมก็ไปเก็บ stage พิเศษ แล้วก็ไปลุ้น drop เอาครับไม่พอก็ค่อยผลิตเหมือนกันนะค่อยๆผลิตไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเบื้องต้นนะคือไปหมุนนะครับที่กระดานไปหมุนที่กระดานนะครับ แล้วก็ไปนะครับเล่นในส่วนของ stage พิเศษนะครับแล้วก็วิ่งเดือนนี้ถือว่าวิ่งได้ด้วยนะของผมวิ่งนะเดี๋ยวให้ดูกันครับ ID นี้ก็ วิ่งเอามิกุนะไม่ได้วิ่งเอาอันดับนะครับขนนกถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะเดี๋ยวขอดูนิดนึงรอบนี้ยังไม่ได้ดูวิ่งเลยนะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างครับ ยังมีเวลาเยอะรอบนี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะเผื่อบางคนสงสัยว่า จะต้องวิ่งดีไหมครับ รอบนี้เกียร์เหรอ โหก็ถือเป็นเกียร์ที่ดีนะ อันนี้บอกแล้วนะครับเกียร์ทีนี้ก็ ตัวบาวยมทูตโอ้โห น่ากลัวนะใครจะวิ่งก็จะวัดใจก็แล้วแต่นะครับแต่ก็อย่างที่ drop อย่างที่เห็นนะมัน drop น้องมิกุนะครับ drop ค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งผมก็ได้เพียบเลยนะครับหลายชุดเลยทีเดียว ตอนนี้คือเรียกได้ว่าถ้าผมจะ เก็บสะสมมิกุเนี่ย ผมว่าน่าจะทำ9ดาวได้หลายชุดอยู่เหมือนกันนะส่วนการขึ้น9ดาวเดี๋ยวจะลืมกันครับขึ้น9ดาวภารกิจนะอย่างที่บอกนะครับว่าเน้นย้ำนะต้องทำจาก Ultra Max คือจะงกสลับร่างก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องเริ่มต้นที่ Ultra Max ก่อนเท่านั้นนะแล้วก็สลับเป็น9ดาวเวล160นะเราก็จะได้ตัว reset ความสามารถ9ดาว นี่นะครับ แต่ว่าบางคนอย่างที่บอกว่าถ้าเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยได้มีตัว9ดาวอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ นี่เหลืออยู่นะครับ ไม่ได้ใช้เลยเพราะเหลือแค่2ถ้าไม่ได้ใช้ตอนนี้น่าจะเหลือสัก4ใบ5ใบนะก็มีการสลับไปบ้างครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะขึ้น9ดาวอีกนะในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลืองนิดนึงนะครับเพราะว่าในส่วนของน้ำยานะครับมันคิดเต็มเลย น้ำยาคือเรียกได้ว่า คิดจำนวนเต็มนะเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าจะขึ้นนะครับอย่างนี้คือมันจะขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าทางด้านขวาเห็นไหมมันจะไม่ขึ้น activate นะครับคือวัตถุดิบแบบมันคิดเต็มมันไม่เหมือนตอน ตัวเจสสิก้าเอเจนต์นะครับแล้วตัวโคนี่กองเชียร์เนี่ยที่เอามาสลับร่างเนี่ยเขาคิดน้ำยาแค่15ไอตัวเอเจนต์น่ะเจสสิก้าเอเจนต์น่ะคิดน้ำยาแค่15อันนี้คือคิด50มันต่างกันเยอะมากฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยผมจะขึ้น9ดาวอีก1ชุดเนี่ยก็ยังขาดอีก100ถามว่าอีก100ทำยังไง ก็ไปรอนะครับวันอาทิตย์ที่ 17ใช่ไหมเอาอาทิตย์นี้เป็น10ใช่ไหมอ่ะ10ก็ฟาร์มไปก่อนครับวันอาทิตย์ที่10นะแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่ง17ไล่ยาวทั้งสัปดาห์ผมก็จะต้องไปนั่งไล่ฟาร์มดูนะครับว่ามันจะถึง100ไหม ก็เรียกได้ว่าจะขึ้น9ดาวผมเปลืองวัตถุดิบมากๆครับอีกส่วนหนึ่งก็คือร้านค้ากิวนะถ้าสมมติเล่นมานานพอนะครับหรือไม่ก็ฟาร์มแบบผมทันฟาร์มไป 3-4 แสนนะได้อยู่เหมือนกันนะก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีคนบ่นเยอะมากครับผมก็บ่นอยู่เหมือนกันคือก็ถามเกมอยู่เหมือนกันว่าเนี่ยทำไมไม่ให้แบบสุ่มทีละแบบอย่างน้อยๆเพิ่มเป็น10 20ก็ได้นะครับคือเกมเนี่ยเขาบอกว่าเขายังต้องการให้วัตถุดิบตรงนี้4ดาวตรงนี้ยัง rare อยู่ก็คือผลิตไม่ได้ นะครับคือเขาต้องการขายแพ็คด้วยนะเอาตรงๆนะขายแพ็คขาย part นะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้มีวัตถุดิบที่เฟ้อไวเกินไปส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาต้องการพัฒนาเกมระยะยาวนะครับเขาต้องการให้เราเนี่ยค่อยๆไล่เก็บกันไป อันนี้คือเขาก็มีเหตุผลของเรานะของเขานะเราก็มีเหตุผลของเราก็คือกูรีบขอไปนะคือบางทีกูก็รีบจริงๆแบบว่าเฮ้ยมันขาดบางทีบางคนแบบขาดอยู่ไม่กี่ชิ้นอ่ะมันก็รีบนะครับแต่ตัวเกมเขาก็มีมุมมองเขาต้องการให้เราเล่นอยู่กับเกมนานๆค่อยๆฟาร์มกันไปเขาไม่ต้องการให้ของหลายอย่างเนี่ยมันตันเร็วจนเกินไปแน่นอนมันต้องมีคนที่ตันเร็วแต่ว่ามันต้องเล่นแบบในระดับขีดสุดจริงๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งไล่ซื้อแต่ก็พออยู่นะ6ล้านอย่างนี้นะ เรียกได้ว่าเพื่อน้องมิกุเราทำได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะอย่างที่บอกนะครับว่าเอาแบบ safe สุดๆเนี่ยก็ไปเล่นกระดานหมุนนะครับแล้วก็หมุนเอาให้ได้ร่าง ultra นะครับ event puzzle ได้ร่าง ultra มา1ตัวนะครับ นะครับค่อยๆเก็บไปนะครับเพราะว่ามีเวลาอีกค่อนข้างจะเยอะ อย่างเงี้ยผมว่ามีเวลาเยอะนะครับในส่วนของภารกิจหมุนนะครับ ก็มีมิกุอยู่ในนี้ด้วยนี่น่าจะมีหลายตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะ มีมิกุอยู่3 4เฮ้ยมีตรงนี้ด้วย นี่5เนี่ยเห็นไหม หมุนตรงนี้สำคัญสุดเลยเอาเป็นว่าหมุนตรงนี้นะหมุนตรงนี้นะครับก็จะได้นะครับมิกุ ultra max แน่ๆครับส่วนขึ้นเป็น9ดาวก็อาจจะเอาแค่9ดาวเวล160ก็ได้หรือไม่ก็ทำแค่ hyper max P100ยังไงก็ได้นะเอาตามความที่เราสะดวกเอาสะดวกแล้วกันนะครับส่วนถ้าเกิดแบบใจรักน้องจริงๆนะก็อย่างที่บอกครับว่าคนที่ใช่เสียเท่าไหร่ก็ต้องยอมครับยัดกบไปเลยก็ไม่ว่ากันส่วนวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า9ดาวนี่นะครับ status นะคือพลังชีวิตโจมตีเอาจริงตัวเลขเนี่ยให้ค่อนข้างสูงนะถ้าเป็น9ดาว max ผมว่าตัวเลขมันน่าจะค่อนข้างจะดูเจ๋งอยู่ไม่น้อยเลยนะ นะครับส่วนพลังชีวิตก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับตำแหน่งยืนก็ได้นะเรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะครับ buff skill buff นะครับ330 จุด cooldown skill 12 วินะก็อมตะแม่นยำ skill ใช้ skill นะครับตัว skill นี้นะคนต้องการที่จะใช้งาน skill นี้ค่อนข้างจะ เยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็น damage ทะลุเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะว่าพอเป็น9ดาวบวก2เนี่ย damage น้องจะรุนแรงแค่ไหน มาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวจัดทีมก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบน้องด้วยนะครับว่า ถ้าสมมุติไปตีนะครับกับธาตุไม้ไม่รู้จะได้ทดสอบกับ ID อะไรนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ทดสอบเบาๆนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูครับตัวเลขผมถือว่าตัวเลขมันให้มาค่อนข้างจะดูเยอะอยู่เหมือนกันนะ นะครับถ้าเป็น9ดาว max ผมว่าการใช้งานจะแบบอยู่ในระดับที่ใช้ได้เอาตรงๆนะผมว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพราะผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้คำว่าดีพื้นฐานดีกว่าน้องอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ติดร่างโคลนนะครับ เปลี่ยนร่างดีโอ้แต่ damage ก็ยังตัวเลขยังเบาอยู่นะ เอาจริงถือว่าตัวเลขยังค่อนข้างเบาอยู่นะครับ นี่แต่ดูดิมันเปลี่ยนร่างแบบ เฮ้ย9ดาวผมว่ามันเปลี่ยนร่างค่อนข้างจะแจ่มมากเลยนะ แล้วคือน้องน่ารักอะ่ะ ใครจะไปห้ามใจไหววะ นะแล้วน้องได้ร่างโคลนด้วยนะครับน้องก็จะใช้งานได้ค่อนข้างดีครับแต่ damage ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า damage โอ้โหแล้วน้องก็ยังถือว่า ก็ยังมีความเปราะบางนะตามเกียร์นะครับตามเกียร์ที่มีนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าน้องมีการข้ามลึกไปขนาดไหน นะไม่ได้รีวิวหลายวันครับลืมครับไม่ค่อยได้จับน้องมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวดูนะให้ศัตรูออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันครับน้องบัฟมีความแอบช้า นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ส่วนเปลี่ยนร่างครับก็ ถ้ามีโดนแน่นอนจริงๆนี่ดูนะมันก็เปลี่ยนใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับเปลี่ยนร่างนะครับกว้าง360จุดผมว่าก็ค่อนข้างกว้างอยู่ถ้าเกิดมีตัว buff ความกว้าง skill ผมว่าโอเคนะพอดูแล้วเนี่ยมีกระดงกระเด็นไปสัก400นะครับ นี่ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ เรียกได้ว่าน้องก็ถือว่ามีความเก่งกาจพอตัวอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองทดสอบกับ Ranger ดูนะครับอันนี้คือจัดตัวตึงมาให้ดูเลยนะ ว่าแบบใช้จริงจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้จะหาเจอไหม มาครับเดี๋ยวทดสอบตีกับ เพื่อนครับก็จะเป็น ID หลัก ID หลักผม L เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค L 56ครับมาครับเดี๋ยวลองดูนะตัวแรกเจอกับเอเรนครับ เอาแบบยังไม่ต้องมีตัวขวางนะอันนี้คือแบบปล่อยกันตึงๆเลยครับ นี่รอบนี้ buff ไม้ใช่ไหม ดูครับว่า buff ไม้นะเอาไฟเข้ามาสู้ครับสู้ไม่ได้ครับ สู้ยังสู้ไม่ได้นะโดนอยู่5 นาทีครับ buff นะคือรอบนี้เขา buff ไม้อยู่ครับ ใครแอบหวังว่าจะไปอัดเอเลนนะแต่ว่ามันเป็น PVP หมุนเวียนรอบแรกเดี๋ยวเอาไปเอาเดี๋ยวผมขอเอาตัวไปขวางก่อนเอาแบบจำลองเหตุการณ์แล้วกันนะว่าถ้ามีตัว ยืนขวางเดี๋ยวผมต้องหาตัวยืนขวางนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตเราเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ดูริยางจัดดูริยาง <laughs> ช่วยน้องหน่อยนะ รอบนี้ buff นะครับเสามัน buff ไม้นะครับไม้ก็จะมีความโกงมากขึ้นนะเพราะว่าจริงๆไม้ก็ค่อนข้างจะ โกงอยู่แล้วครับเป็นตัว OP ของตัวเกมครับเรียกได้ว่าเป็นลูกรัก <laughs> ลูกเป็นธาตุลูกรักนะครับมาครับ โอเค มา buff ไม้ใช่ไหมเอาไม้ไปขวางดูครับแล้วเดี๋ยวดูครับว่าประสิทธิภาพของน้องจะดีมากขึ้นแค่ไหน เปลี่ยนร่างได้ไหมซัดเอเรนตายหรือเปล่าครับเอเรนมันถือว่าเป็นตัวค่อนข้างจะโกงนะเอาตรงๆนะ เปลี่ยนร่างได้นี่ อันนี้คือ ดีขึ้นนะดูดีขึ้นนะคือตัวน้องยังถือว่ามีความเปราะบางตามเกียร์ตามอะไรต่างๆนะครับนี่ อันนี้คือเป็นการจำลองการใช้งานจริงครับเพราะว่าตำแหน่งของเอเรนเนี่ยมันเป็นตัวกระโดดข้ามมาอยู่แล้วครับน้องก็เรียกได้ว่าอยากสนิทกับเอเลนใช่ไหมเอเลนก็ยังข้ามเข้ามาคุยกันได้แต่ดูนะ นี่ครับไต่เกียร์ง่อยกระรอกมากบอกเลยอดีเนี้ยผมง่อยจริงๆครับ นี่แต่ก็เปลี่ยนร่างได้อยู่เรื่อยๆนะครับโอ้แต่เอเลนมันก็ยังค่อนข้างจะโกงอยู่นะส่วน damage เนี่ย ผมว่าเอาตามเกียร์ดีกว่านะคือระดับมันก็ จะเรียกว่าเทียบเท่าตัวแจกฟรีก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าผมว่ามันเก่งขึ้นกว่าตัวแจกฟรีทั่วๆไปที่เราเห็นนะเพราะว่าพอมันมีการเปลี่ยนร่างปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะมีดีมากขึ้นนะ เรียกได้ว่าพอเปลี่ยนร่างปุ๊บโอเคนะครับ เดี๋ยวลองเอาเป็นแบบไม้ที่มันแบบไม่ได้โกงมากนักนะเพราะว่าเอเลนถือว่ามันยังเป็นตัวย่ำกระหม่อมนะผมว่ามันเป็นตัวที่ยังค่อนข้างจะดูโกงมากๆนะครับ แล้วก็แพ้ น่าสงสารน้องนะอย่าด่าผมนะอย่าด่าผมนะเดี๋ยวเพื่อบางคนแบบว่า เฮ้ยทำไมเอาน้องมาย้ำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองจัดธาตุไม้2ตัวอาจจะเป็นตัวที่ ดูกลางๆสักนิดหนึ่งมาลองตีดูอีกทีหนึ่งนะ เอเรนมันยังดูโกงไปนะครับ มันจะ nerf ตอนไหนไม่รู้ครับเราไม่สามารถให้คำตอบได้ผมเชื่อว่าผู้พัฒนาเองก็ไม่รู้ครับเขาต้องมานั่งคุยกันต้องเรียกได้ว่า brainstorm กันนิดนึงครับว่าเฮ้ยจะจัดแบบตัวไหนอะไรยังไงครับทิศทางการพัฒนานู่นนี่นั่นนะฉะนั้นเนี่ยจะปั้นตัวไหนคือถ้าเกิดเราคิดแต่ว่ามันจะ nerf มันจะอะไรต่างๆนะครับก็คงไม่ได้ปั้นตัวไหนละเอาตรงๆนะ อันนี้พอแบบนี้พอเจอเอาแบบนี้หน่อย เอาแบบไม้พื้นฐานหน่อย ไปเอาเอเลนมาน้องก็เหนื่อยดิ เอเลนมันหล่อด้วยนะน้องก็จะแบบตกโดนตกหรือเปล่านะ อ่ะโอเคอันนี้คือชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าสมมติไปเจอไม้ทั่วๆไปเนี่ยอันนี้โอเคอยู่ ดูนะ นี่มงม็อบโดนครับจัดไปนะเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่าง damage ครับ สอยหายเกลี้ยงอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นชิโนบุใช่ไหมตัวนี้ชื่อชิโนบุผมจำได้นะครับ โอ้แต่ก็ใช้เวลาอยู่กันนะ แต่เอาเป็นว่ารักน้องหาเกียร์ดีๆให้น้องแล้วกันนะ เบื้องต้นประมาณนี้ครับ ว่าถ้าเกิดจะปั้นนะครับใจรักนู่นนี่นั่นครับก็จัดได้เลยนะส่วน PVP อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ตั้งรับเนี่ยชนะเยอะนะครับชนะเยอะนะ ผมเอาน้องวางในเกมตั้งรับด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ผมมีมายากล max เดี๋ยวค่อยรีวิวนะมีม็อบนะครับนี่ได้เกียร์ชิ้นนี้ด้วยเดือนนี้ได้เกียร์ ปลอบใจมา1ชิ้นนะเดี๋ยวคงเปิดต่อครับอยากได้โดนแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูนะ บินครับพึ่งพาตัวบินนี่น้องใช้อยู่นะนี่ดาวินชีครับ กันบินนะครับ นี่ก็เรียกได้ว่า ก็เล่นนะครับในเพชร2นะอันนี้ก็สามารถที่จะขึ้นเพชร1ได้ด้วยซ้ำนะชนะกันสักที2ทีก็ได้ครับเดี๋ยวลองนำมาเล่นดูนะครับ เรียกได้ว่าน้องมีประโยชน์ในทีมนะ สำหรับคนที่แบบว่าตัวยังไม่เต็มนะครับแล้วผมมองว่าถ้ามีเกียร์ดีๆนะผมว่าถ้ามีเกียร์ดีนะบอกว่าน้องก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าสมมติเป็นไม้ที่แบบไม่ได้ตึงไม่ได้โหดจัดอ่ะ น้องมียิงหายได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดเด่นคือแร่ค่อนข้างจะน้อยมากๆครับแล้วก็ใช้ในเดือนนี้ก็แน่นอนนะได้ buff นะครับ ลดแร่ปล่อยตัวไวครับก็จะค่อนข้าง โกงๆหน่อยนะแม้ว่าเดือนนี้จะเป็น ใช้คำว่าสัปดาห์นี้จะจบแล้วเนี่ย นะครับ PVP จะจบแล้วนะครับในส่วนของหมุนเวียนนะหมุนเวียนก็จะจบรอบ จบรอบไม้ กลับสู่สภาวะปกติผมว่าน้องน่าจะใช้ได้ดีขึ้นโอ้ผมว่าน่าจะแพ้ทีมนี้ว่าทีมตัวมันโหดนะครับแล้วก็มีกันบินน่ะ น้องเปลี่ยนร่างสู้เขาหน่อยสิโดนเจมม่วงสาบอย่าไปเทียบเจมม่วงนะเจมม่วงมันคนบ้านะครับเจมม่วงนะครับพวกบอสซีโอไอ้พวกเนี้ยคือไม่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนอ่ะผมว่ามันเปลี่ยนร่างแบบค่อนข้างโกงนะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเทียบนะแต่น้องก็เปลี่ยนร่างได้อยู่นะครับ เห็นบ้างไหม เห็นบอกหน่อยนะ ติดอยู่นิดหน่อยนี่ใช้ตัวบิน แล้วก็มายากล9ดาว max นะครับเนี่ย ID นี้นะเกลือครับเกลือมากๆครับนี่ เล่นได้เพชร1นะเรียกได้ว่าน้องไม่ง่อยนะ น้องสู้ชาวบ้านเขาได้นะ มาตีรอบสุดท้ายดูกันครับ เนี่ยแบบนี้ผมตั้งใจปั้นน้องมาใช้เลยครับเนื่องจากว่า ID 2ผมมันเกลือใช่ไหมพอเกลือปุ๊บก็ Ranger ตำแหน่งมันแบบ ว่างอะ <laughs> ที่ว่างมันพอมีอยู่นะ อนาคตไม่รู้ครับจะติดทีมไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับคืออย่างน้อยๆนะโหมดอื่นๆยังไงผมก็ใช้น้องแน่ๆนะครับ นะครับ Guild War นะครับ ด่านยากหอคอยครับผมบอกเลยนะครับ ในส่วนของด่านยากเดี๋ยวเกมคงจะอัปเดตตามมาในภายหลังนะเดี๋ยวรอติดตามครับเพราะว่า step มันจะไม่เหมือนกับ โอ้โหดูนะเอเลนยังแบบว่ายังเป็นตัวย่ำกระหม่อม โดยแท้เลยนะครับ อ่ะยื้อกันหน่อยสิเอาโอเคโอเคโอเคตีถึงที ปวดกระบาลจริงๆเลยเจอเอเลนนะ อ่ะผมต้องยกเว้นมันเอาไว้ตัวหนึ่งนะเอเลนคือถือว่าเป็นตัวที่ คือ ถามว่าแบบปั้น9ดาว max ดีไหมมันก็ยังอย่างที่เห็นนะเอเลนเนี่ยอย่างที่เห็นนะมันยังค่อนข้างจะย่ำความหม่อมค่อนข้างจะโกงมากนะครับคือเอเลนมีตัวพอจะปรับได้รีวิวไปแล้วนะเมกุมินนี่ซัดได้นะฟรีเดนพอจะได้อยู่บ้างนะครับก็มีการ nerf ลงมาเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังการใช้งานภาพรวมก็ยังดูดีอยู่นะเพราะว่ามันยังมีส่วนที่มันใช้งานได้นะครับอย่าง เปรุ่นนะครับก็ยังมี buff ขยายพื้นที่มี stun นะก็ยังใช้งานได้นะครับฟรีเลนก็ยังมี reset skill นะครับก็โดน nerf ลงมาเล็กน้อยนะก็ยังใช้งานได้อยู่นะแต่เอเลนก็เรียกได้ว่ามันยังเป็นตัวโกงมากๆฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้น้องผมก็ยังมองว่าใช้ดีนะไปฝากความหวังว่าไปเจอตัวเก่าๆใส่เกียร์ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นไม้ที่ไม่ได้โกงพิเศษอ่ะไม่ได้เป็นตัว overpower แบบนี้นะแล้วยิ่ง PVP หมุนเวียนรอบนี้มัน buff ไม้ด้วยนะครับมันก็ใช้งานได้ดีเป็นพิเศษนะใจรักน้องแค่ไหนก็จัดน้องไปให้ถึงเบอร์นั้นแล้วกันครับอย่างที่บอกครับถ้าเอา safe สุดๆเลยนะครับก็ ทำ Ultra Max นะครับสลับเป็น Hyper Max รับ5 Ruby สลับคืนมาเป็น Ultra Max แล้วขึ้นเป็น9ดาวเวล160เพื่อรับตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวก็ได้หรือถ้าแบบเฮ้ยไม่เอาแบบนั้นนะก็เอาแค่ Hyper Max P100 เพียงพอนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งตีบวก1นะตีบวก1มา46แล้วอะแล้วขาดอีก3ชุดเนี่ยยังไงก็ P100 แน่ๆซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับเพราะว่ามีเวลาเยอะนะถ้าไม่รีบก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะก็วางแผนกันเอาครับว่าเราพร้อมไหมนะว่าจะเอาเบอร์ไหนนะพร้อมเบอร์ไหนก็จัดเป็นเบอร์นั้นแล้วกันนะสำหรับการปั้นตัวมิกุนะครับว่าจะทำไปถึง Ultra Max Hyper Max ยังไง P100 ถึงแน่ๆนะส่วนทำเป็น9ดาว Max ไว้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับทิ้งท้ายกันด้วยเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับบนเว็บสินค้าต่างมากมายนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะซึ่งบนเว็บมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับทุกๆตาการเติมเงินนะก็จะมีการรับโบนัสพิเศษนะซึ่ง รับโบนัสพิเศษต้องแจ้งข้อมูลไปที่เพจ NB Nobu ตามรูปนะลิงก์เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ครับฝากกดติดตามเพจด้วยนะเพราะว่าที่เพจNB Nobu นะครับก็มีการรับซื้อขายดีเกม Ranger ID ศาสตร์คัดกรองอย่างดีนะมีบริการรับกลางซื้อขายนะครับกลางเนี่ยอย่าพิมพ์หาให้ search เอานะจะได้ไปถูกตัวนะครับส่วนบริการฟาร์มต่างๆบางคนอาจจะไม่มีเวลาทำP100มีเวลาเก็บจุตินะมีบริการฟาร์มต่างๆรีบไปดูที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับแล้วเพจ NB Nobu สนใจไปตามลิงก์ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ